พระคาถาเดินเร็ว พระคาถาเดินเร็วบทนี้ ท่านให้สวดภาวนา ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปในทางทิศใด จะทำให้เราเดินทางอย่างได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย จะทำให้เราเดินทางได้ปลอดภัย ให้สวดภาวนาห้าจบ จะทำให้เกิดพุทธคุณดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะยอ นะยศ นะหดพระพุทธา นะคะ พระเจ้าข้า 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 นะยอ นะยศ นะหดพระพุทธา นะคะ พระเจ้าข้า